Headline 135 รายการข่าววิเคราะห์สุดกระชับเข้าประเด็นเน้นประโยชน์สังคมเพื่ออนาคตร่วมกัน
ทุกเรื่องราววิเคราะห์ด้วยมุมมองเป็นกลางเน้นหลักเหตุผลเพื่อนำประเทศก้าวไปข้างหน้า
Headline 135 ชวนฟังเพื่อเข้าใจสังคมไทยอย่างแท้จริงไปกับเราสองสาว JT และ JB ค่ะ
ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างชาวกัมพูชากับเจ้าหน้าที่ทหารของไทยนะคะเหตุก็เกิดที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วค่ะซึ่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็เข้ามารื้อถอนสิ่งกีดขวางนะคะที่เราวางป้องกันไม่ให้ทางกัมพูชาเนี่ยลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยของไทยค่ะแต่สุดท้ายก็กลายเป็นทหารไทยที่ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งนะคะซึ่งลักษณะพื้นที่ของบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยก็คล้ายคลึงกับกรณีของบ้านหนองจานอยู่ในจังหวัดสระแก้วเช่นเดียวกันค่ะก็เคยเป็นศูนย์อพยพมาก่อนนะคะแล้วก็ เมื่อมีการไล่ให้ชาวกัมพูชาเนี่ยถอยร่นกลับไปยังประเทศตัวเองเนี่ย ผ่านมาระยะหนึ่งก็ กลับค่ะอยากกลับเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะในพื้นที่ที่เป็นรอยต่อตรงนี้ก็ทำให้เกิดเป็นเหตุที่ทำให้เกิดเหตุวิวาทค่ะเพราะเขาไม่อยากย้ายกลับประเทศนะคะจากเหตุการณ์นี้จะกลายเป็นชนวนให้เกิดการตอบโต้อย่างรุนแรงระหว่างไทยกับกัมพูชาอีกหรือไม่และว่าที่รัฐบาลใหม่อย่างครม.อนุทินหนึ่งเนี่ยจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรติดตามการวิเคราะห์เชิงลึกได้จากคุณเจทีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ในเรื่องนี้นะคะก็เชื่อว่าทุกคนเองก็คงได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะเพราะเรื่องนี้ค่ะก็เกิดมาอย่างต่อเนื่องในตั้งแต่วันที่
ค่ะ
16 กันยายนที่ผ่านมาที่เราจะพบเห็นว่าคนกัมพูชาค่ะก็คือเขาก็เป็นเหมือนชาวบ้านนะคะก็แบบนำโดยผู้หญิงคนชราเด็กก็คือง่ายๆว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นกลยุทธ์ของทางกัมพูชาที่ใช้
อื ม
โล่มนุษย์อะค่ะ
ค่ะ
ในการที่จะมายั่วยุเจ้าหน้าที่ของเรา นั่นก็คือว่าเราอะค่ะได้วางรั้วลวดหนามที่ ในขอบเขตของในพื้นที่1 ต่อ 50,000 ที่เรา
อ่า
เป็น
ค่ะ
เรานับอย่างเงี้ยนะคะใช่แล้วสุดท้ายเขาก็มารื้อออกมาค่ะแต่ว่าการรื้อแทนที่จะเป็นส่งทหารมารื้อแต่นี่กลับใช้มวลชนมารื้อื
ค่ะ อ ม
ใช่ค่ะแล้วก็ทหารยืนอยู่ข้างหลัง
ก็คือ อ๋อก็คืออ้างว่าเป็นประชาชนที่เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นแต่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าในแง่หนึ่งในเชิงของพื้นที่ก็มีการบอกเหมือนกันว่าคนเหล่านี้เป็นคนจากข้างนอกซึ่งล่าสุด ได้คุยกับเพื่อนๆในพื้นที่ก็คล้ายๆว่า มีคนมาเยอะมากเกือบ500คนนะคะน่าจะมีการระดมมาจากข้างนอกเพราะว่าในืเชิงของพื้นที่ค่ายที่เป็นอพยพสมัยก่อนจริงๆไม่ถึงเหลือประมาณไม่กี่หลังไม่กี่ครัวเรือนเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็
อ ม ไม่น่าจะถึง
เป็นการ นะมีการสร้างสถานการณ์นะคะซึ่งในแง่หนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหม่มากนะเพราะว่าปกติก็เป็นทริคที่กัมพูชาใช้บ่อยอยู่แล้วอะค่ะ
อืม เป็นประมาณคือเขาพยายามจะยึดพื้นที่ต่างจากเราของเราเนี่ย1 ต่อ 50,000แต่ทางเขาเนี่ยจะบอกว่า1 ต่อ 200,000ใช่ไหมคะคือจะมองว่าบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยคือแผ่นดินของเขา
ใช่ค่ะแต่ ใช่ค่ะแล้วก็บางส่วนแบบบางคนก็คือเกิดมาในพื้นที่ศูนย์อพยพตรงนี้มานานแล้วอะค่ะตั้งแต่ปี
อืม อือฮึอือฮึ
2522
อืม
ก็เชื่อว่าพื้นที่นี้เป็นของตัวเองแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้เห็นว่าการปฏิบัติที่ชาวบ้านเนี่ยปฏิบัติต่อเจ้าหน้าที่ทหารของไทยนี่ก็มีหลากหลายอาวุธซึ่งอาจจะไม่ใช่ปืนยิงแต่เป็นอาวุธอื่นๆที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่เราได้เหมือนกัน
ใช่ ค่ะใช่ค่ะก็อย่างเป็นเชิงม็อบมาเรียกว่าเป็นม็อบแล้วกันนะคะแล้วก็คืออันนี้ไม่ใช่แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยคือใช้ท่อนไม้คือเราจะเห็นภาพแบบชาวบ้านถือท่อนไม้ถือหนังสติ๊กถือก้อนหินขว้างปาใส่เจ้าหน้าที่ซึ่งเรื่องเนี้ยแบบ มันเป็นภาพซ้ำมากเลยซึ่งเป็นสิ่งที่แย่มากแล้วก็ของไทยเองก็เราก็ไม่ได้หลงกลนะเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือให้เป็นภาพทหารมาทำร้ายประชาชนของเขาแต่ว่าเราก็ใช้หลักสากลก็คือใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะก็คือแบบในการเหมือนแบบเหมือนปราบม็อบแถวใช
ค่ะ ค่ะ อือฮึ เหมือนปราบม็อบ่ ในกรุงเทพบ้านเรา
ใช่ใช่ที่เราเห็นม็อบการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณนั้นซึ่งเมื่อวานนะคะพอเขาทำแบบเหมือนเยอะมากขึ้นจนเจ้าหน้าที่ของเราได้รับบาดเจ็บก็เลยเป็นที่มาของการ
ค่ะ
ใช้แก๊สน้ำตานะคะในการที่จะ
ค่ะ
สลายการชุมนุมแล้วก็ตรงนี้ก็เลยเหมือนเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นเพราะว่าภาพมันก็พอเป็นแก๊สน้ำตาก็แบบ
อืม มีควันฟุ้งมันดูรุนแรง
น้องออกมามันดูแบบ ใช่ค่ะใช่
แล้วตรงนี้เราจะจัดการอะไรยังไงดีคะในส่วนของ รัฐบาลก่อนเลยที่กำลังจะ
ค่ะในส่วนของรัฐบาลเองก็อย่างที่ว่านะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีครม.เนาะก็ยังกำลัง
อย่างชัดเจนต้องกำลังรอ
ก็ยังพูดอะไรได้ไม่ได้ชัดเจนมากเพราะว่ายังไม่มีครม.ยังไม่มีเขาเรียกว่า
ค่ะ
authority ที่แท้จริงอะนะคะ แต่เหมือนทราบล่าสุดเหมือนท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์ว่าก็จะให้ทหารตัดสินใจให้เต็มที่แต่ทั้งหมดทั้งปวงมันแบบ มันต้องมีคำสั่งที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะไม่
จากรัฐมนตรีว่าการ
ใช่ใช่ไม่ใช่คำสั่งลอยเพราะว่าในเชิงของราชการทำคำสั่งลอยทำงานตามคำสั่งลอยนี่ไม่ได้อะมัน
กฎอัยการศึกยังมี อำนาจอยู่ไหมคะที่จะให้แม่ทัพทางภาคที่1และภาคที่2ในการจัดการเรื่องนี้ค่ะคุณเจที
ยังมีอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าจะทำเป็นเชิงถ้ามันใหญ่ขึ้นก็คือต้องมารายงานที่สมชสภาความมั่นคงแห่งชาติอยู่ดีคือก็ต้องกลับเข้าสู่กระบวนการให้ผู้ที่มีส่วนร่วมอยู่ใน
ค่ะ
stakeholder เนี้ยนะคะก็คือต้องรับรู้อะค่ะเพราะฉะนั้นก็รออีกนิดแต่ว่าก็ อย่างไรก็ตามอะค่ะในเชิงของประเทศไทยเราก็ได้เห็นความขึงขังของ เชิงของกองทัพภาคที่1มากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราเห็นของกองทัพภาคที่2 เนาะแต่
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็ในตอนนี้ค่ะก็จะเป็นสมรภูมิของกองทัพภาคที่1ซึ่งก็ ต้องดูอะค่ะว่ากองทัพที่หนึ่งภาคที่หนึ่งเนี่ยแบบจะทำได้เด็ดขาดไหมคือในแง่เนี่ยมันก็มองได้หลายทางว่าเอ้ยทำไมมีตอนนั้นไม่ทำให้พร้อมๆกันถ้าในเชิงทหารอาจจะบอกว่าแบ่งโซนทีละอันก็ได้กองทัพภาคที่สองก่อนแล้วก็มากองทัพภาคที่หนึ่งจะได้แบบกำลังจะได้มาแบบเหมือนมาช่วยกันที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืม ค่ะ ถือว่า คือเราอยากเห็นการบริหารงานที่เป็นเอกภาพมากๆเลยอะค่ะคุณเจทีแต่มันก็มีคำถามจากภาคประชาชนอย่างที่คุณเจทีบอกเมื่อกี้ว่าทำไมมันไม่มีคำสั่งหรือการมองภาพรวมแล้วจัดการไปพร้อมๆกันตรงนี้
ค่ะค่ะ อ่า
การบริหารจัดการของภาคที่หนึ่งและภาคที่สองมีความแตกต่างกันยังไงไหมคะหรือว่าเป็นทัศนวิสัยของทางผู้นำอะค่ะ
อ่ะตรงนี้ยังพูดยากอะนะคะไม่อยากจะโจมตีใครแต่ว่าก็เชิงมองเชิงชายแดนตรงนั้นก็อย่างที่เคยได้เล่าให้ค่ะว่าแบบถ้าเป็นชายแดนสระแก้วปอยเปตอรัญญประเทศตรงเนี้ยก็คือเหมือนมีความเจริญเนาะหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้เป็นสมรภูมิแบบเป็นป่าเป็นเขาเหมือนทางภาคที่สองที่แบบตรงนี้มันมีคนเยอะมีเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยในความเสียหายอะไรถ้าเกิดขึ้นแบบ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ปะทะอันนู้นอันนี้มันก็จะดู
ค่ะ อืม
ยากมากก็เป็นแบบน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็อาจจะคือในอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายมันจะซับซ้อนกว่าเพราะว่าพื้นสมรภูมิมันต่างกันนะคะก็คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ในเชิงของกองทัพอาจจะแบบอาจจะแบ่งโซนก็ได้เราก็ไม่รู้แต่ว่าแต่อย่างว่าเนาะเพราะว่าเราคนไทยเราก็รักชาติเราก็อยากจะเห็นอะไรให้มันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าก็อาจจะก็ขอให้เชิญชวนให้เพื่อนๆจับตาดูของ
ค่ะ
สมรภูมิทัพภาคที่หนึ่งอะค่ะในเชิงของสระแก้วลงมานะคะเพราะว่ายังมีที่สระแก้วแล้วก็เนี่ยหนองจานก็สระแก้วเหมือนกันแล้วก็ที่ตราด
อือฮึ
ซึ่งก็ มีจุดที่กัมพูชาลุกล้ำอยู่นะคะก
อืม
็
ค่ะ
ถือว่าต้องติดตามค่ะ
อืมตรงนี้ค่ะ
นั่นนะคะก็ยังเชื่อว่ากองทัพภาคที่หนึ่งเองยังไม่สามารถที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบในการรับ
อือฮึ
ผิดชอบพื้นที่นี้ได้แล้วก็
อือฮึ
คนไทยก็ยังอยากจะให้ศูนย์อพยพเหล่านี้มาเป็นของไทยเหมือนเดิม
อ่า
อันนี้คือ
ตรงนี้รวมถึงท่านอนุทินด้วยไหมคะที่คุณเจทีได้บอกกล่าวมาเมื่อสักครู่ว่าท่านอยากจะให้มอบอำนาจในการ ดูแลพื้นที่พิพาทเนี้ยเป็นของกองทัพไปเลยแต่ว่าเราก็ยังคาดหวังในฐานะผู้นำประเทศที่จะ มี คำสั่งหรือแม้แต่คำแนะนำหรือแม้แต่วิสัยทัศน์ที่จะนำพาเรื่องนี้ได้อย่างแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ค่ะ ตรงนี้คงต้องถ้าในเชิงกระบวนการในเชิงของระบบก็ต้องมีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะ
อืมอ๋อค่ะ
ซึ่งนายกเป็นประธานซึ่งก็ต้องรอตรงนั้นก่อนดีกว่าก็หวังว่าครม.จะอนุมัติเพราะว่าอย่างถ้าอย่างที่ว่าในเชิงระบบราชการถ้าเป็นคำสั่งลอยอ่ะแล้วแบบถ้ามันต้องมีการปะทะมีอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ๋อ ความรับผิดชอบถ้าไม่มีลายลักษณ์อักษร่ก็ยากที่จะ
ใช ใช่ก็ยากค่ะก็ไม่เป็นธรรมกับข้าราชการในฝ่ายปฏิบัติมากนักนะคะค่ะ
อ่าค่ะค่ะก็ขอบคุณคุณเจทีมากๆนะคะสำหรับข้อมูลในวันนี้แล้วก็ขอบคุณข่าวต้นทางจากทาง จากทางกรุงเทพธุรกิจมติชนแล้วก็ผู้จัดการออนไลน์ด้วยค่ะ
ค่ะก็หวังว่าเรื่องนี้จะคลี่คลายเร็วๆนะคะเพราะอย่างที่ย้ำนะคะว่าเราก็ต้องการทวงอธิปไตยของเราคืนแล้วเราก็ไม่อยากเห็นแบบพื้นที่สองประเทศชาวบ้านสองประเทศต้องรังเกียจกันมากรังเกียจรังงอนกันมากกว่าแบบเนี้ยมันแบบมันไม่ดีเลยไม่ดีต่อใครเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะและนี่คือ Headline 135 รู้ให้ลึกมองให้ขาดวิเคราะห์ให้ไวเพื่อประโยชน์ประเทศไทยประจำวันนี้ค่ะ
ขอบคุณที่อยู่กับเรานะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ ส่งต่อพอดแคสต์นี้ให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณด้วยค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ